สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มากินสโมสาค่ะทุกคน สโมซ่า คันเว้าบ่ถูกก็ขออภัย อันนี้ทำเองที่บ้านนะคะ อันนี้แม่บ้านเป็นคนทำนะ ไอ้ชายเฮ็ดบ่เป็นดอก รอกินอย่างเดียว มาลองชิม ใส่กินกับซอสมะเขือเทศ กินซอสพริกไปแล้วเมื่อกี้อะแสบท้อง ก็เลยกินกับซอสมะเขือเทศดีกว่า อืม นางทำอร่อยมากพี่น้อง อืม อร่อยมาก อืม แบบแซ่บ แม่ย่า อืม แม่ย่าเพิ่นบ่สบายพี่น้อง กระดูกร้าวนะ กระดูกร้าวต้องเข้าเฝือกประมาณเดือน เดือนกว่า ก็เลยไม่มีใครทำกับข้าว เราเพิ่งจะหาแม่บ้าน หาหาแม่บ้านที่ที่มาทำกับข้าวได้วันนี้นะคะ นางมาวันแรกนะก็เลยแม่ย่าก็เลยให้ให้แม่ให้นางทำสโมซ่าให้ให้ลองชิม เออ นางทำเลิศอยู่ค่ะทุกคน อร่อยอยู่ผ่าน เพราะว่าบ่มีคนอันเฮ็ดกับข้าวค่ะทุกคนค่ะ ไอ้ซ่าก็อันเข้าห้องครัวเฮ็ดกับข้าวเอ่อ ไปยืนนานไม่ได้เวียนหัวบ่ค่อยสบายนะจ๊ะทุกคนก็เลยแม่ย่าก็เลยต้องหาแม่บ้านมาทำกับข้าวให้เฮาให้พวกเราต่างหากค่ะ เพิ่งได้วันนี้นะคะทุกคน <laughs> ทำโรตีก็อร่อย ทำกับข้าวก็แซ่บอยู่ เฮ็ดแนวนี้ก็เฮ็ดแซ่บ อืม มารอลุ้นว่าไม่รู้ว่านางจะอยู่กับพวกเราได้นานไหม <laughs> เพราะว่าแม่บ้านที่ปากีก็รู้ๆกันอยู่ เปลี่ยนบ่อยมากเลย <laughs> หายากด้วยนะแถวบ้านไอชาน่ะ แล้วก็ขนมปังค่ะทุกคน มะม่วง วันนี้ไอชาทำมะม่วงกับลูกพีชปั่น ใส่นมของมักจ้ะทุกคน เพื่อผิวสวยเหมือนได้ <laughs> วิตามินซี <laughs> อืมแซ่บอยู่ ถามลูกชายว่ากินบ่แฮเดอร์บ่มัก แฮดี้ไม่ชอบนะ แฮเดอร์นี่ชอบกิน ชอบกินกล้วยปั่น ไม่ต้องโฟกัสที่ผ้าคลุมกับเสื้อนะบ่เข้ากันฮะ อันหาผ้าคลุมกับชุดนี้หาบ่พ้อจักอยู่ไสจักเด็กน้อยเอาไปไว้ไส เพราะว่าปกติแล้วอยู่ที่บ้านก็เป็นคนที่บ่คลุมผมอะนะ ก็เลยแบบว่าสิใส่ จับผ้าคลุมได้ตัวใดก็ใส่ตัวนั้นแหละ ฝนตก ฝนตกสองวันแล้ว อืม ไปละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว มันสิเสพยากโอเค บ๊ายบาย